ฟังเกาหลียังไงไม่ให้ตกม้าตายตั้งแต่ตอนเริ่มต้น เคมีมาให้ สาม คำนะคะ ทุกคนลองฟังดูแล้วเลือกคำที่คิดว่าถูกต้องแล้ว โอเคไหมไปคำแรก 알아요 알아요 เลือกเลยค่ะ อืม 알아요 นะคะ คือคำนี้ค่ะ 알아요 จริงๆ เขียนว่า I R O I R O แต่เมื่อเชื่อมเสียงจะกลายเป็น 알아요 นั่นเองค่ะคำที่สอง 알았어요 알았어요 ฟังดีๆ 알았어요 แปลว่าเข้าใจค่ะ รู้แล้วค่ะ ทราบแล้วค่ะ 알았어요 เขียนแบบไหนคะอืม 알았어요 คือคำนี้นะคะ 알았어요 แปลว่าเข้าใจแล้ว จริงๆ เขียนว่า I at o 요 I at o 요 แต่เนื่องจากเกิดการเชื่อมเสียงต่อกัน เลยให้การออกเสียงเป็น 알았어요 알았어요 แบบนี้นะคะ แปลว่าเข้าใจแล้วค่ะ สาม 좋지 않을까요 좋지 않을까요 ไม่ดีกว่าเหรอคะ ไม่ดีเหรอคะ 좋지 않을까요 คำไหน 좋지 않을까요 ถูกต้องค่ะ คือคำนี้ 좋지 않을까요 จริงๆ เขียนว่า 좋지 않을까요 นะคะ แต่พอเชื่อมเสียงแล้วจะกลายเป็น 좋지 않을까요 นั่นเอง เออ 좋지 않을까요 เห็นไหมคำนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะ ตรงที่มีการเชื่อมทั้งหมด สอง จุดด้วยกัน จุดแรกเกิดจากฮีอึดค่ะ จุดที่ สอง เกิดจากการเชื่อมอีอึงเลยทำให้เสียงมันไม่เหมือนกับตัวที่เขียนซะทีเดียว ดังนั้น ถ้าใครรู้คำศัพท์ใครพอเข้าใจการเชื่อมเสียงเนี่ยก็จะฟังออก แต่ถ้าใครไม่เข้าใจการเชื่อมเสียงเราก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเอาเสียงพวกนี้ไปหาในพจนานุกรมเลยทำให้เราได้ความหมายออกมาผิดนั่นเองค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ พวกนี้เราเรียนรู้กันได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ อันนี้เป็นแค่การเช็คพื้นฐานเท่านั้นเองว่าทุกคนเข้าใจการโยงเสียงเชื่อมเสียงพื้นฐานหรือยังเพื่อฝึกการฟังให้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนใครที่ยังไม่มีพื้นฐานการฟังนะคะ ใครที่เตรียมที่จะฟังอยากฟังรู้เรื่องฟังออกฟังแล้วจับประเด็นได้ ตอนนี้เขมกำลังจัดทำคลาสการฟังอยู่นะคะเดี๋ยวอีกพักหนึ่งพักหนึ่งเจอกันนะคะ